มะค่าโมงเนี่ยเขาจะแตกทีละง่ามนะครับ แตกทีละง่ามละง่าม นี่คือมะค่าโมงนะครับ ส่วนพะยูงเนี่ยเขาจะแตกเป็นช่อนะครับ แตกเป็นช่อช่อเลย ยอดหนึ่งเนี่ยเขาจะแตกเป็นช่อออกมา 4-5 ยอด ถ้าเราไม่เด็ดออกเขาจะแตกเป็นพุ่มแบบนี้นะครับสำหรับพะยูง นี่คือการแตกยอดของพะยูงนะครับเขาจะออกเป็นช่อช่อช่อเลยจริงๆก็เยอะกว่านี้อีกผมมาเด็ดออกเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรอเขาโตไม่ได้นะครับ สมมติว่าเราจะเอาลำนี้ให้มันขึ้นตรง พี่จะต้องตัดกิ่งนี้ออก แล้วก็ตัดกิ่งนี้ออก ให้มันขึ้นตรงไปแบบนี้ ตั้งแต่ต้นเล็กๆ ตั้งแต่ยอดอ่อนๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วสักพักหนึ่งพอมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลขึ้นมาตรงนี้ พี่ต้องมาดูอีกนะครับ พี่ต้องมาดูอีก เดี๋ยวมันจะแตกช่อตรงนี้อีก พี่ก็ต้องมาแต่งอีกให้มันตรงเหลือลำเดียวแบบนี้ นี่คือความยากของพะยูงนะครับ หลักการแต่งกิ่งเหมือนกันครับ คือแต่งให้มันชิดต้น แบบนี้นะครับ เราก็ค่อยๆแต่งไปทีละยอดแบบนั้น จนเขาสูงสัก 2 เมตรกว่า 3 เมตรตามที่เราต้องการ แล้วก็ปล่อยเขาแตกยอดไปครับนะ ต้นพะยูงเนี่ยเอาตรงอ่ะยาก ตรงแบบตรงดิ้งเหมือนต้นตะเกียบเลยยากนะครับ ถ้าจะให้ตรงแบบนั้นเราต้องดามนะครับต้องดาม ใครที่มีความสามารถที่จะดามให้มันตรงก็ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วพะยูงเนี่ยเขาขายแก่น เราแค่แต่งกิ่ง แล้วก็ให้เขาต้นมันโตมันอ้วนเฉยๆนะครับ มันคดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ฝากกดติดตามที่วันไทยเกษตรด้วยนะครับ เกี่ยวกับความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้ปลูกป่า สวัสดีครับ